หากใครจะเล่นหวยออมสินก็เล่นในนี้ได้ รัฐบาลไทยก็เล่นตามนี้ได้นะคะ อันเนี้ย6ตัวเนี้ยจะเป็นชุดหลักนะคะ สามารถนำมาเล่นวินได้นะคะ ทีนี้ เรามาดู2ตัวบ้างนะคะเรามาดูเลขวิ่งเลขรูดบ้างนะคะ ว่าแอดให้เลขอะไรเน้นวิ่งรูด สายวิ่งสายรูด ถ้าชอบเล่นวิ่งรูดก็เด่น9รอง0นะคะ ลอง พิจารณาเลขแนวทางของแอดดูนะคะ ถ้าชอบก็จัดไปนะคะ 6 ตัวนี้เป็นชุดหลัก ส่วนวิ่งรูดก็เป็นตามนี้เลยนะคะ เด่น9รอง0ทีนี้ แอดจะตัด เป็นชุดเจาะให้เหลือน้อยลง จะกลายเป็นชุดวินเจาะ4ตัวนะคะ เรามาดูกันค่ะว่ามีเลขอะไรกันบ้างนะคะ ชุดวินเจาะนะคะ จะมีด้วยกัน4ตัวนะคะ จะมีเลข9เลข3เลข0และเลข4นะคะ ทีนี้เราก็จับมาเล่นวินกันเป็น2ตัวนะคะ จับวินเจาะ2ตัวนะคะ ก็ง่ายๆเลยเราก็จับมาเล่นกันคือ 93 90 94 นี่นะคะ 30 34 และ 04 ค่ะ มีทั้งหมด6ชุดนะคะ เล่นได้ทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ ไปกลับด้วยนะ จะเล่นตรงก็แล้วแต่ความชอบนะคะทีนี้ก็มาดูเจาะ3ตัวบ้างนะคะ เจาะ3ตัวก็มีด้วยกัน6ชุดนะคะ มี 304 659 594 509 039 และ 465 ค่ะ แนวทางหวยรัฐบาลไทยหวยออมสินก็ตามนี้เลยนะคะ ก็ใครชอบเล่นชุดเจาะชุดวินเจาะ อันนี้แอดเจาะให้เหลือน้อยลงตามนี้เลยนะคะ เจาะ2ตัวเจาะ3ตัวตามนี้เลย แนวทางนี้นะคะสามารถเล่นได้ทั้งหวยรัฐบาลไทยและหวยออมสินเลยนะคะ ก็ลองพิจารณาดูกันอีกทีนะคะ ชอบชุดวินเจาะที่แอดเลือกมาให้เนี่ย คัดมาให้เนี่ย ก็ตามนี้เลย ถ้าใครชอบเลขในตาราง6ตัวเมื่อกี้เนี้ยค่ะ เห็นนะคะ เลขนี้นะคะ เนี่ย ใครชอบ6ตัวเนี้ยก็เอามาเล่นวินได้ ถ้าใครชอบจับเล่นนี้ก็จะเยอะหน่อยนะคะ เยอะเยอะกว่ากันหน่อย แต่นี้แอดเจาะมาให้เท่านี้ตามที่มีนี้ ก็พิจารณาดูนะคะ ชอบแบบไหน ชอบวิ่งรูดก็ตามนี้เลยค่ะ เลขแนวทางที่แอดได้วางไว้ในวันนี้ก็ไม่ได้รับประกันนะคะว่าจะเข้าดีอีกไหมนะคะ ก็เป็นเพียงแค่แนวทางในการเสี่ยงโชคเท่านั้นนะคะ เลขอาจมีเข้ามีหลุดกันได้บ้าง ผิดถูกต้องขออภัยด้วยค่ะ และควรโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และเล่นอย่างมีสติกันทุกครั้งด้วยนะคะ เพราะว่าเราก็ไม่สามารถรู้ล่วงหน้าได้ว่าเลขมันจะออกอะไรกันนะคะ นอกจากกองสลากเท่านั้น ยังไงก็ขอให้งวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์นี้ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดี เฮงเฮงรวยรวยปังปังกันอีกนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะสำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่ ถ้ายังไม่มีการกดติดตาม แอดก็รบกวนให้กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งอันบนสุดด้วยนะคะ เวลามีคลิปมาใหม่ๆ แอดได้ลงไว้ ระบบก็จะแจ้งเตือนทำให้เรารู้ว่ามีคลิปเข้ามาทำให้เราได้เข้าไปดูได้ไวขึ้นนะคะ ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านด้วยนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมทางช่องแนวทางเลขเด็ดของแอดด้วยนะคะ ก็ขอบพระคุณอย่างสูงนะคะ สวัสดีค่ะ